แนวทางการป้องกันโควิด สิบเก้า นอกจากที่เราจะป้องกันกันเอง อีกหนึ่งพื้นที่ที่ยังคงต้องป้องกันกันอย่างต่อเนื่องก็คือตามแนวชายแดนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของแรงงานที่อาจจะมีการลักลอบข้ามพรมแดนโดยที่ใช้ช่องทางธรรมชาติเข้ามานะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางหน่วยความมั่นคงของเราก็ยังคงคุมเข้มค่ะ ล่าสุดนะคะแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้ลงไปตรวจเยี่ยมหน่วยกำลังที่อยู่แนวชายแดนที่จังหวัดสงขลาเพื่อที่จะเน้นย้ำให้ระวังแล้วก็ป้องกันในเรื่องนี้ค่ะ โดยพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่พร้อมคณะลงพื้นที่ค่ะไปที่ตำบลปาดังเบซาบริเวณหลักเขตแดนที่สิบเจ็ดหรือเนินนมสาวเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจชุดจรยุทธที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียพร้อมกับเน้นย้ำหน่วยกำลังในพื้นที่ทั้งทหารกองร้อยทหารราบที่ห้าศูนย์สองหนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าตำรวจตระเวนชายแดนสี่สามเจ็ดนะคะและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาให้ทุกฝ่ายสอดส่องและสกัดกั้นขบวนการกองทัพมดที่อาจจะลักลอบนำเอาสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามายังประเทศไทยรวมไปถึงที่สำคัญคือกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่อาจจะลักลอบข้ามพรมแดนโดยใช้ช่องทางธรรมชาติเข้ามาในประเทศค่ะทั้งนี้เนื่องจากประเทศมาเลเซียที่เป็นเพื่อนบ้านยังมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในรัฐเคดาที่มีพรมแดนติดกับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาจึงมีความเป็นห่วงว่าตามแนวชายแดนอาจจะมีการลักลอบเข้ามาโดยไม่ผ่านการคัดกรองไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวหรือคนไทยจึงต้องกำชับค่ะหากมีการลักลอบเข้ามาให้จับกุมได้ทันทีและจะดำเนินคดีตามกฎหมายรวมทั้งนำตัวคนที่จับได้เหล่านั้นเข้าไปสู่กระบวนการกักตัว สิบสี่ วันด้วยค่ะ